ขับรถเที่ยวแล้วไปละ
มีแต่ shotgun อะให้ตาย
เรา เราน่ะวิ่งไปไหน เราอะวิ่งมานี่ กลับมานี่
เอ๊ะมีคนมาเคลียร์ของ
เราไหนอะ
กลับมานี่
เราไหนอะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไปหาเอออยู่ไหนวะ
อ้าว แล้วใครวิ่ง วิ่งไปที่รถอะ
นี่นี่
อยู่ข้างหลังพี่นี่ไง
อ้าว เราสีเหลืองเหรอวะ อาจารย์สีชมพูเหรอ
อ้าวเปลี่ยนสีแล้วเหรออ๋อไปเปลี่ยนละ
เออ
ตีใหม่ไง
ที่ใหม่
กระสุนลูกซอง กระสุนลูกซองเราได้ เราได้ไปกี่นัดอะ
พัน
พัน พันหนึ่งเหรอ
พันสอง
เออ พอ พอ อันนี้ อันนี้ repair kit
เดี๋ยวนี้บ้านจะแตกหรือเปล่าวันนี้
อืม
อ่ะไอ้เหี้ยกดผิด
กดซ่อมปืนเป็นใช่ไหม
อ๋อโอเค ไม่
กดแท็บขึ้นมาจิ้มที่ปืนอะ แล้วก็กดซ่อมแซม กดตัว เอ ก็ได้
อ๋อ
เอาไว้ให้มันเหลือ
อ๋อ
อ่า เอา เอาไว้ให้มันพังก่อนแล้วค่อยกดก็ได้
กดไปแล้ว
ไม่ต้องรีบ แล้วแต่ <chuckles>
โอเค
โอเค คือ
อืม
ไปละขึ้นบ้านละ
ใครบอกขึ้นบ้านแต่เดินไปข้างหน้า
ไม่คนละคนกัน
เออ คนละคน
แยกเสียงไม่ออก
เสียงมันเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยใครเปิดไฟวะ
เฮ้ย เขาเปิดไฟแล้วนะ มันเปิดไว้แล้วไฟอะ <chuckles>
กระโดด
ตายแล้ว
ปัดติโทขึ้นไม่ได้เลย
เขาเตรียมพร้อมหมดแล้ว แต่ เหลือเราอะ เรามาช้ากว่าเขาอะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> พอดีไปดู trader อื่นว่าใครขายอาหารอะไร
ตรงนี้ก็ลงตรงนี้ก็ลงได้
เนี่ย ถ้าเอาสปอตไลต์ตั้งตรงนี้ แล้วยิงลงไปข้างล่างก็ดีนะ
ใครใครมัน
ไอ้เหี้ย
มัน
ตั้งแบบนี้วะปวดตกหรือไง
เอ๊ะใครมันตั้งไว้เนี่ย
ไก่เนาะ
เอ๊ะอย่าให้รู้นะ
อ่ะอย่าให้รู้นะระเบิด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 ก่อนนะก่อนระเบิด
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ดูในหลุม
ตรงนั้น
ดูในหลุม
ตรงนั้นไปไม่ได้
ดูในหลุมอะ ในหลุมน่ะอะไรอะ ในหลุมอะ
เฮ้ยขวดระเบิดหายวะช่าง
แล้วจานไม่ตั้งตรงนี้เหรอ
อะไรตั้งไหน
อา
นี่ไงตรงนี้สักอันหนึ่งเนี่ย
ไว้ยิงอีแรงไง
สี่ อีก ห้า นาทีนะครับ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สี่
อ๋อ
ไว้ยิงอีแรงมาตีเราไง
สาม
ไอ้เหี้ยหิวน้ำเฉย
สอง
อ่ะมาประจำจุดเลยตรงนี้เลย
หนึ่ง
อุ้ยลูกซองลูกซองไกลไปเปล่า
มาแล้วครับ
เออนั่นสิคิดอยู่เหมือนกัน
มาอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยเดี๋ยวยิงตรงนี้เลย
ชึบ ได้
นี่เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
มาแล้ว มาแล้ว
อ่าโอเคเอาไปด้วยเอ้ยตั้ม
ฮะ
กินไปกี่ขวด
ฮะ
กินไปกี่ขวด
สองทำไมเหรอ
<laughs> ถามมาได้สองขวดรีบยิงรีบยิงไอ้ตัว
เอ้ย ตัวระเบิด
นั่นไง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยพังพังรีบยิงนะต่อไป
เหลือกูเป็นรูหมดเลย
บันไดพังไม่ได้นะเฮ้ยบันไดพังเปล่า
จานมันขึ้นมาไม่ได้มันขึ้นมาไม่ได้
อ้าวชิปแล้ว
มันตีข้ามบันไดแล้ว
ได้ยังเหนียวอัดเหนียวยิงไอตัวระเบิดเลยนะอันตรายนะ
ต้องให้ตั้มยิงไงตัวระเบิด
เฮ้ยสายไฟพังหายแล้ว
พังหมดเกลี้ยงเลย
เออมาได้ไงเนี่ยโอ้ยพังหมดเลยระเบิดทีเดียว
อ้าว
อืม เอาตัวระเบิดตัวเดียวเลย
แม่งเอ้ยล็อกกันนะกลับมาใหม่แม่งเอ้ยพังหมดเลย
โอ้แหลกค้าง
อืม โดนพิษ โดน หัวใจวาย
เฮ้ย
มีบาดแผลฉกรรจ์ด้วย
แม่งปืนพัง
เรื่องอะไรก็มาเลย
ระเบิดมาเฮ้ยระเบิดมา
รีบยิง รีบยิงรีบยิง แม่ง
เฮีย มาเยอะจนแหลกอ่ะ
มาเลย
ไม่แหลกอ่ะ
มันมาเยอะไปอ่ะ
ขาดตรงนี้แม่งเอ้ย
มันมามันมาเยอะไปไม่ใช่อะไร
ไฟใช้ได้ไหมเนี่ย อ้าวไฟก็ใช้ไม่ได้แม่ง เฮ้ยของยิงอีกแม่ง หน้าไม้เลย
เปิดระเบิดระเบิด
รีบยิงรีบยิง เล็กมากเออไป
ก็จะบาดเจ็บ
เฮ้ยค้าง
ค้างอีกแล้ว
เชียร์ละ
เหี้ยละ <laughs> มาค้างในตอนนี้ เอ้าหายไปไหนอะ ไฟหายไปเลย
ไหวไหวไหว
เลยเลย
เกินไปบางที
เดี๋ยวเราก่อนไม่อีกก็
ลืมเปลี่ยนกระสุน ใส่
ยิงเลย
ไข่บังอ่ะเฮ้ยจะบังฮัลโหล
มาเรื่องมาเรื่อง ใส่ก่อนใส่สายก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วปลาโอ้โห
เฮ้ยใคร ใครเดินผ่านหน้าระเบิด
เยี่ยม โอ้โห
อ่าใช้ ยากยากเดี๋ยวไปโดนของ อ้าวไปแล้วไปเลย
ว่าตรงใหญ่ไปไหนวะ
เฮ้ยมีคนมันเลยเมื่อกี้
ฮะ ก็ไม่ติดเชื้อก็เลยชิวๆอะ แค่ ข้าวกับน้ำเฉย
ไปลงตัวระเบิด
ท่านอย่าบังท่าน
เอ้ยใช่
เอาไงต้องรันเหมือนกันแล้ววะ
ซ่อมกัน
อ้าว สายไฟไม่ติดอ่ะ อ้าวสายไฟขาด เฮ้ย
ลูกซองยิงพังหมดแล้วมั้ง
อ้าว สายที่สายไฟ
น้ำคือคาเฟ่อีพี
โอ้ยเกิดขึ้นเกิดขึ้น พังหมดแล้วตรงเนี้ย
ไม่อย่ายิงบันไดมันขึ้นมาไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิงเสาไฟหายหมดเลย
ลูกซองไงพวกลูกซองทั้งหลายเนี่ย
ก็ว่าอยู่
อะไร ไม่ยิงซอมบี้ไม่ได้ยิงเสาไฟเลย
ก็ดีจัง
ยิงซอมบี้แต่ข้างล่างเดียวไม่ได้ยิงเสาไฟเลย
จัดไป ตามตามมา
อืมแหลกซอมบี้มากอืม
หึ
ไม่เห็น
อืม อะไรนะ จองไว้ก่อนก็ได้ อืมจองไว้ก่อนก็ได้
มาหันกลับเลยวะเนี่ย
ต้องซ่อมไหมถ้าซ่อมโดนระเบิดเลย
ได้รอดอยู่
โอ้โอ้อยู่ข้างอยู่ข้างอยู่ข้าง
แม่โดนระเบิด เฮ้ยเชื่อ ของหมดเลย
ให้ใครปาระเบิด อย่าปาอย่าปา
ผมอาหารอีกแล้ว
<chuckles> เน็ตกระตุกเหรอ
อืม อืม มีใครอยากเปลี่ยนที่ไหมฮะเปลี่ยนที่ได้นะฮะ แป๊บหนึ่ง ขอเวลาสักครู่
เฮ้ย รอดเว้ย
ไปแล้ว
เก็บสิครับ รออะไร เก็บ เก็บของให้หมด <laughs>
อือฮึ
อืม
อุ้ย หนังสือเรียนรู้เพียบเลย
เออเออ
<laughs>
มีคนโดนไฟฟ้าว่ะ
ปิดก่อน ปิดก่อน แป๊บนึง โอเค ปิดละ เอาลงไปเลย
ไม่ทำกันอย่างนี้ไม่ลงคอ
อ้าย แล้ว แล้วมันยังโดนอยู่วะ
<laughs>
เฮ้ย มันยังโดนอยู่อีกเนี่ย อ๋อ แบตยังไม่ทันปิด แม่งเอ้ยหาย
ด้วยความเก็บด้วยความเร็วแสง
จัดไป
เอาเลย เดี๋ยวเอาเลยฮะที่เหลือเอาเลยฮะ
<laughs> ไอ้พังอีกแล้วบ้าน
เออขึ้นไม่ได้เออ
บ้านพังอีกแล้ว
สร้างบ้านดีๆนะฮะ <laughs>
<laughs> โอ้โห เหล็ก
โอ้โห จะบอกว่า
อืม
ว่า
จะบอกว่า ทูน่ากระป๋อง
เก็บดิเก็บเก็บเก็บมา
โอ้โห หนักสิรออะไร
<laughs>
รอ
นี่ อันนี้มันหลุดมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีหนังสือให้อ่านเลยอะ
โอ้ โอ้ยกระโดดโอ้ยไม่ไป
มีหนังสือ
มีแต่เราเรียนหรือยัง ต้องดูก่อน
การ แผนผังวิธีประดิษฐ์ไอเทมไจโรส ไจโรคอปเตอร์
ไม่ติดเชื้อเลยอะครับ
แน่
ไม่ติดเชื้อเลย
แหงที่ อยู่บนหัวนี่ อยู่บนหัวอย่างเดียวเลยแล้วอะ
นั่นน่ะสิ
เออ
วันนี้บ้านไม่แตก
อะไร ลูกปิดประตูทอง
เฮ้ย
อ่าตีขอหน่อย
มันมันหิวบ่อยมากเลยอะ
ต้องมีของชิ้นใหญ่
โอเค
อืมกระสุนปืนพกเยอะมาก
โหได้เนื้อดิบเต็มเลย <chuckles>
เอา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 ไปคราฟเลยติด
คนคนดีใจใช่ไหมได้เนื้อดิบเนี่ย
อืมเอาไปคราฟเลย
อืม
สุดปืนโอ้
ขาหักสองนาที
โอ้ ขาหักชั่วโมงไง
อือฮึ แข่งกันขาหักเหรอ
อืม
<laughs>
ไม่ขาไม่หักเลยค่ะ
ใช่สิ
แต่แต่ได้แผลถลอกแทน
อือฮึ
คุ้มไหมเนี่ย
อืมจังหวะเมื่อกี้นะถ้ามีหัวระเบิดนะตุ่มตุ่มเรียบร้อย
อ้าว
เรียบร้อยบ้านพัง
บ้านพังสิ
<laughs>
อ่าก็ว่าอยู่
ไม่พังหรอก แค่เป็นหลุม
ก็ว่ามีนะขวดระเบิดแต่อยู่กับโดนเพิ่งรู้
จัดไป
อืม
<chuckles> ขวดระเบิดอยู่กับโดนอะไรครับนี่
ธนูหัวระเบิดอะนะ
อืม
เฮ้ยมีอะไรจะให้ด้วยอะ
โยนอีกแล้วเหรอเรา
<chuckles>
Great to see you, Master.
ไอ้ยนี่นี่เอานี้ให้เอานี้อันนี้อันนี้ให้ให้
โยนเก่ง
อันนี้คืออะไรวะ
ให้
เราโมโลท็อป
<chuckles>
โอเค เดี๋ยวนี่ไปพักก่อนเด้อ
โอเคไวเหมือนกัน
โอเค
จัดไป
ไป
Execute.
อาบน้ำก่อนนอน
นั่นน่ะสิ
อาบกับเขาด้วยเหรอ?